สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นะคะ โจทย์ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ ถ้าสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น อีกสิ่งหนึ่งจะเพิ่มขึ้นด้วย แบบนี้เราจะเรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์ปกตินะคะ ตัวอย่างโจทย์ เช่น น้อยหน่า สามกิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แก้วซื้อน้อยหน่า สิบ กิโลกรัม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ อ่านักเรียนลองสังเกตนะคะ ตอนแรกน้อยหน่า สาม กิโลกรัม แก้วซื้อน้อยหน่าเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จาก สาม กิโลกรัม เป็น สิบ กิโลกรัม อ่ะ นี่เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นราคาเราต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นข้อนี้นะคะ น้อยหน่าเพิ่มขึ้น ราคาก็เพิ่มขึ้นด้วย วิธีคิดคือให้นำมาหารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ เอาข้อมูลชุดแรกค่ะ มาหารกันก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ก็คือ นำ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มาหาร สาม จะได้เท่ากับ สี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่า สี่สิบ ทีนี้ แก้วซื้อน้อยหน่า สิบ กิโลกรัม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เราได้ สี่สิบ มาแล้ว เลขต่อไปคือเลข สิบ หารเสร็จแล้วค่อยเอามาคูณค่ะ อ่า จากนั้นเอา สี่สิบ คำตอบที่ได้นะคะ มาคูณกับ สิบ ค่ะ อ่า สี่สิบ นะคะ คูณ สิบ ได้เท่าไหร่คะ เท่ากับ สี่ร้อย นะคะ ดังนั้นข้อนี้ แก้วซื้อน้อยหน่า สิบ กิโลกรัม ต้องจ่ายเงิน สี่ร้อย บาทนั่นเอง อ่านักเรียนจำไว้นะคะ ถ้าเป็นบัญญัติไตรยางศ์ปกติ สิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น อีกสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นด้วย ให้นำมาหารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ จำไว้นะคะเด็กๆ หารก่อนแล้วค่อยคูณ ประเภทที่สอง สิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น แต่อีกสิ่งหนึ่งกลับลดลง เราจะเรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์ส่วนกลับนะคะ ตัวอย่างโจทย์ ศิวกรขับรถชั่วโมงละ แปดสิบ กิโลเมตร ถึงที่หมายใช้เวลา สอง ชั่วโมง ถ้าศิวกรขับรถชั่วโมงละ สี่สิบ กิโลเมตร ถึงที่หมายเดียวกันจะใช้เวลากี่ชั่วโมง ค่ะ มาดูโจทย์กันค่ะ ขับรถชั่วโมงละ แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา สอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ถ้าขับรถชั่วโมงละ สี่สิบ กิโลเมตร สังเกตนะคะว่าขับรถช้าลงใช่ไหมคะ ขับรถช้าลง แสดงว่าเวลาที่ใช้ต้อง เพิ่มขึ้น อ่ะ สิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น สิ่งหนึ่งลดลงแบบนี้เขาเรียกว่าบัญญัติไตรยางศ์ส่วนกลับวิธีคิด โจทย์แบบนี้นะคะ ต้องนำข้อมูลชุดแรกมาคูณกันก่อน คือ แปดสิบ คูณ สอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ ต่อไป นำ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ มาหารค่ะ ชั่วโมงละ สี่สิบ กิโลเมตร ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หาร นำข้อมูลที่ได้นะคะ มาหารเลขที่เหลืออยู่หาร สี่สิบ ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ตัดกันค่ะ สี่คูณอะไรได้ สิบหก คะ สี่ สี่ สิบหก แสดงว่า ศิวกร ขับรถชั่วโมงละ สี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย ถึงที่หมายเดียวกันจะต้องใช้เวลาเป็น สี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ ให้นักเรียนคูณก่อนแล้วค่อยหารนะคะ คูณก่อนแล้วค่อยหาร ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อหนึ่ง เลือกคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเติมในช่องว่าง ข้อหนึ่ง ก้อยซื้อข้าวเหนียวปิ้งห้าอัน ราคา หกสิบ บาท ก้อยซื้อข้าวเหนียวปิ้งหนึ่งอัน ราคา จะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า หกสิบ บาทคะ น้อยกว่าถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อสอง อ้นรองน้ำจากก๊อกน้ำในเวลา สาม นาที ได้น้ำหกถัง ถ้าอ้นรองน้ำจากก๊อกน้ำในเวลา หนึ่ง นาที จะได้น้ำเป็นไงคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า หก ถังคะ คำตอบคือ ใช้เวลาน้อยลงก็ต้องได้น้ำน้อยลง น้อยกว่านั่นเองค่ะ ข้อสี่ เอ้ย ข้อสามค่ะ คนงานสี่คนช่วยกันทาสีกำแพงรั้วได้ห้าเมตร ถ้าคนงานหนึ่งคนทาสีกำแพงรั้วจะต้องได้มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้า เมตรคะ คนน้อยลงก็ต้องทาสีได้ น้อยลงน้อยกว่า ห้า เมตรนั่นเองค่ะ เติมคำตอบในช่องว่าง ข้อหนึ่ง พ่อได้เงินเดือน สามหมื่น บาท เก็บเป็นเงินออมได้ หกพัน บาท ถ้าพ่อได้เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท เก็บเป็นเงินออมได้เท่าไหร่ วิธีคิดนะคะ พ่อได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เงินออมก็ต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้เป็นบัญญัติไตรยางศ์ปกติ วิธีคิดคือนำมาหารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ นำตัวหลังมาหารตัวหน้า ก็จะเป็น หกพัน หารด้วย สามหมื่น เรียบร้อย ทีนี้เราก็ เราเรียนเรื่องเศษส่วนมาแล้ว ตัดได้นะคะ เจอศูนย์สามตัว ตัดสามตัวบนสามตัวล่าง เหลือเท่าไหร่คะ ตัดกัน อ่ะ หกคูณหนึ่งเป็นหก ข้างล่างเหลือหกคูณห้าได้สามสิบได้หนึ่งส่วนห้า ต่อไปหารเสร็จแล้วก็ต้องมาคูณใช่ไหมคะ คูณกับเลขที่เหลืออยู่ ก็คือคูณสามหมื่นห้าพัน ห้า สามหมื่นห้าพันนะคะ คิดเลขเลยค่ะ สังเกตว่า สามหมื่นห้าพัน คูณหนึ่งก็ได้ สามหมื่นห้าพัน เท่าเดิม ส่วนเลขห้าอยู่ข้างล่าง ดังนั้นแสดงว่าต้องเอาเลขห้ามาหารกับ สามหมื่นห้าพัน นะคะ ห้าคูณอะไรได้ สามสิบห้า คะ ห้า เจ็ด ใช่ไหมคะ ห้าคูณเจ็ดได้ สามสิบห้า ที่เหลือก็คูณศูนย์ สามตัว ดังนั้นข้อนี้ ตอบ เจ็ดพัน บาทค่ะ ต่อไปข้อสอง น้ำผลไม้ห้ากล่องราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น้ำผลไม้สิบสองกล่องจะราคาเท่าไหร่ วิธีคิด อ่ะ มาดูก่อนนะคะ ปริมาณกล่องเพิ่มขึ้น ราคาก็ต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้ก็ ปกติ ให้นำมาหารก่อนแล้วค่อยคูณ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบตั้งค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สามสิบ ใช่ไหมคะ จากนั้นนำมาคูณเลขที่เหลืออยู่ก็คือ สิบสอง สามสิบ คูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ อ่ะ คิดในใจ สามร้อยหกสิบ ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อสาม ศิวกรขับรถชั่วโมงละ แปดสิบ กิโลเมตร ถึงที่หมายใช้เวลา สี่ ชั่วโมง ถ้าศิวกรขับรถชั่วโมงละ หกสิบ กิโลเมตร ถึงที่หมายเดียวกันจะใช้เวลาเท่าไรคะ เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้คุ้นๆไหมเอ่ย อ่ะ จำนวนเวลาที่ใช้ในการขับรถเป็นไงคะ อ่ะ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงได้ แปดสิบ กิโลเมตร ต่อไป หนึ่ง ชั่วโมงได้แค่ หกสิบ กิโลเมตร เป็นไงคะ ขับรถ ช้าลง ได้ระยะ ระยะทางลดลงก็ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ มีอย่างหนึ่งลดลง อีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้น แสดงว่า เป็น แบบกลับ เราจะต้องคูณก่อนแล้วค่อยหาร ดังนั้นข้อนี้จะเป็น นำแปดสิบ มาคูณสี่ก่อนนะคะ แปดสิบคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบ นั่นเอง อ่ะ คูณเสร็จแล้วเราค่อยมาหาร อ่ะ หารหกสิบนะคะ ตัดศูนย์ หกคูณอะไรได้สามสองคะ หกคูณห้า สามสิบ เอ๊ะ ข้อนี้เป็นจำนวนคละเพราะหารไม่ลงตัว นักเรียนจำได้ไหม เราคิดเลขยังไงเอ่ย อาจทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนนะคะ สามสองกับหกนี่เรา หารสองได้ อ่ะ ข้างบนถ้าหารสอง สองคูณ สิบหกเป็นสามสิบสอง สองคูณ สามเป็นหก อ่ะ ต่อไปทำให้เป็นจำนวนคละค่ะ ข้างล่างเป็นส่วนสามเหมือนเดิม สามอะไรไม่เกินสิบหกคะ สาม ห้า สิบห้า เหลือเศษหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้าเศษหนึ่งส่วนสามชั่วโมงค่ะ โจทย์แสดงวิธีทำหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด ข้อหนึ่ง น้อยหน่าสามกิโลกรัม ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แก้วซื้อน้อยหน่าสิบกิโลกรัม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ นะคะ บรรทัดแรกเราลอกโจทย์ลงไป โดยให้สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ด้านขวามือ ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ ตามโจทย์เลย น้อยหน่าสามกิโลกรัม ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไว้บรรทัดเดียวกันนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สอง ให้เทียบเหลือหนึ่งกิโลกรัมค่ะ น้อยหน่าหนึ่งกิโลกรัม ราคา เป็นไงคะ ข้อนี้ เมื่อ น้อยหน่าเพิ่มขึ้น เงินที่ต้องจ่ายก็ เพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้ต้องนำมาหารก่อนนะคะ ก็นำหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เอาเลขตัวหลังตั้งหารด้วยเลขตัวหน้ายังจำได้อยู่ไหมคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหารสามเท่ากับ สี่สิบ บาทนั่นเอง บรรทัดที่สองใส่ข้อมูลไปแบบนี้นะคะ ต่อไปบรรทัดที่สามให้ใส่ข้อมูลสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ แก้วซื้อน้อยหน่าสิบกิโลกรัมต้องจ่ายเงิน แก้วซื้อน้อยหน่าสิบกิโลกรัมต้องจ่ายเงิน วิธีคิดทำไงคะ หารเสร็จแล้วเราหารเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามา คูณค่ะนำคำตอบที่ได้มาคูณกับเลขที่เหลืออยู่นั่นก็คือคูณสิบนั่นเอง ก็จะได้เท่ากับสี่ร้อยบาท ดังนั้น ข้อนี้ตอบต้องจ่ายเงินสี่ร้อยบาทค่ะ สรุปหลักการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์โดยนำสิ่งที่โจทย์ถามไว้ด้านขวามือนะคะ ขั้นแรกบรรทัดที่สองให้เทียบเป็นหนึ่งกิโลกรัมแล้วนำมาหารก่อน นะคะ ถ้าเป็นโจทย์ปกติมีอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นให้นำมาหารก่อน จากนั้นพอหารได้คำตอบเท่าไรแล้วก็บรรทัดสุดท้าย นำมาคูณกับเลขที่เหลืออยู่ก็จะได้คำตอบค่ะ มาดูข้อสองกันค่ะ ห่อของขวัญสองกล่องใช้ริบบิ้นห้าเมตร นิดต้องการห่อของขวัญแปดกล่องต้องใช้ริบบิ้นกี่เมตร ข้อนี้เป็นไงคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นอีกสิ่งหนึ่งก็เพิ่มเหมือนกัน กล่องเพิ่มขึ้นริบบิ้นก็ต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้ก็ใช้วิธีปกติหารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ วิธีทำบรรทัดแรก เขียนสิ่งที่โจทย์ถามไว้ด้านหลังค่ะ อ่ะ ลอกมาเลย ห่อของขวัญสองกล่องใช้ริบบิ้นห้าเมตร อ่ะ เห็นไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือจำนวนเมตรไว้ด้านขวามือ ต่อไปบรรทัดที่สอง ให้เทียบเป็นหนึ่งกล่องค่ะ ห่อของขวัญหนึ่งกล่องใช้ริบบิ้น ต่อไปเป็นไงคะ นำห้ามาหารสอง ก็เป็นห้าส่วนสองเมตรนั่นเอง เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ นิดต้องการห่อของขวัญแปดกล่อง ถ้าห่อของขวัญแปดกล่องจะใช้ริบบิ้นกี่เมตรนะคะ ให้นำที่คิดได้เลขที่คิดได้เมื่อกี้นี้ค่ะ คือห้าส่วนสองมาคูณกับเลขที่เหลืออยู่ก็คือคูณแปดนะคะ สองอยู่ด้านล่าง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสี่เป็นแปด ดังนั้นเหลือห้าคูณสี่ก็ได้เท่ากับกี่เมตรคะ ยี่สิบเมตรนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบใช้ริบบิ้นยี่สิบเมตรค่ะ จำไว้นะคะ ถ้าเป็นบัญญัติไตรยางศ์ปกติให้หารก่อนแล้วค่อยคูณ ต่อไปข้อสาม ไอศกรีมห้ากล่องหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ถ้าไอศกรีมชนิดเดียวกันเจ็ดกล่องหนักกี่กิโลกรัม อ่ะ อันนี้กล่องเพิ่มขึ้น ก็ต้องหนักเพิ่มขึ้นเช่นกัน ข้อนี้ก็หารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ อ่ะ ลอกโจทย์มาถัดแรกค่ะ นำกิโลกรัมไว้ด้านขวามือ อ่ะ ลอกมาเลย ไอศกรีมห้ากล่องหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม บรรทัดที่สอง เทียบเป็นหนึ่งกล่องค่ะ ถ้าหนึ่งกล่องจะหนัก อ่ะ นำมาหารก่อนนะคะ หนึ่งจุดห้า หารด้วยห้า ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนั่นเอง บรรทัดต่อไป เขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามกี่กล่องคะ เจ็ดกล่อง ดังนั้น ไอศกรีมเจ็ดกล่องหนัก เท่าไหร่คะ นำคำตอบที่ได้มาคูณกับเลขที่เหลืออยู่ ศูนย์จุดสาม คูณกับเจ็ดนั่นเองก็จะได้ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัม ดังนั้นข้อนี้ตอบไอศกรีมหนัก สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะ ไปต่อข้อสี่ค่ะ ใครไม่ทันกดหยุดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็จดลงไปก่อนได้ค่ะ ข้อสี่ ผักกาดหอม สามกิโลกรัม ราคา หกสิบ บาท แม่บ้านซื้อผักกาดหอม สองเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เอ๊ ราคา เป็นไงคะ หกสิบ ตอนแรกซื้อ สามกิโลกรัม สามกิโลกรัม ราคา หกสิบ ถ้าซื้อ สองกิโลกรัมกว่าๆ เอ๊ น้ำหนักเป็นไงคะ น้ำหนักลดลง แสดงว่า ราคาก็ต้อง ลดลงด้วย อันนี้ก็ไปในทางเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็ใช้วิธีหารก่อนเหมือนเดิมค่ะ ต้องจ่ายเงิน จำนวนเงินไว้ด้านขวามือ อ่ะ ลอกโจทย์เลยค่ะบรรทัดแรก ผักกาดหอม สามกิโลกรัม ราคา หกสิบ บาท อันนี้ไว้ด้านขวามือ ต่อไปบรรทัดที่สอง เทียบเป็น หนึ่งกิโลกรัม นะคะ ผักกาดหอม หนึ่งกิโลกรัม ราคา อ่ะ นำมาหารค่ะ หกสิบ หาร สาม เท่ากับ ยี่สิบ บาท นะคะ บรรทัดต่อไปเขียน สิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามว่าถ้าแม่บ้านซื้อผักกาดหอม สองเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมนะคะ ใส่ข้อมูลลงไป แม่บ้านซื้อผักกาดหอม สองเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม จะต้องจ่ายเงิน เท่าไหร่คะ อ่ะ อันนี้ ครูแปลงก่อนนะคะ จากจำนวนคละแปลงร่าง เขาให้เป็นจำนวนคละ เราแปลงร่างให้กลายเป็น เศษเกิน ก็คือนำ ห้าคูณสองเป็น สิบ จากนั้นบวกอีก สอง ก็เป็น สิบสองส่วนห้า กิโลกรัมนั่นเอง นะคะ ดังนั้นต้องจ่ายเงินนำ จำนวนเงินที่ได้คือ ยี่สิบ บาท ใช่ไหมคะ มาคูณ กับสิ่งที่โจทย์ถามเป็น ยี่สิบ คูณกับ สิบสองส่วนห้า มาคิดเลขค่ะ ทำไมได้ สี่สิบแปด อ่ะ ตัดได้ค่ะ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า ห้าคูณสี่ ยี่สิบ ดังนั้นข้างบนจะเหลือ สิบสองคูณสี่ เป็น สี่สิบแปด นั่นเอง ข้อนี้นะคะ ตอบว่าต้องจ่ายเงิน สี่สิบแปด บาท ต่อไปข้อห้าค่ะ คนงาน แปด คนออกแรงเท่ากันช่วยกันขุดบ่อเสร็จใน สาม วัน ถ้ามีคนงานเพียง สาม คนขุดบ่อขนาดเท่าเดิมต้องใช้เวลากี่วันคะ คนงานเป็นไงคะ คนงานลดลงวันก็ต้อง เป็นไงคะ คนลดลง วันก็ต้องเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้เป็น บัญญัติไตรยางศ์แบบส่วนกลับ ดังนั้นต้องคูณก่อนแล้วค่อย หาร หาวิธีทำนะคะ ลอกโจทย์มา โดยนำสิ่งที่โจทย์ถามไว้ขวามือ คนงานแปดคนขุดบ่อเสร็จ ในเวลาสามวัน ถ้าหนึ่งคนนะคะ บรรทัดที่สองเทียบเป็นหนึ่งก่อน ถ้าหนึ่งคนขุดบ่อเสร็จในเวลา อาหารก่อน อ่า ข้อนี้นะคะ เขานำ ส่วนกลับนะคะ ปกติเราจะนำตัวหลัง มาหารตัวหน้า แต่ถ้า เป็นบัญญัติไตรยางศ์ส่วนกลับ เป็นการคูณก่อนดังนั้นเราจะเอาตัวหน้าตั้งแล้วหารตัวหลังก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนกลับนะคะ ตัวหน้าหารตัวหลัง อ่า เป็นแปดหารสามวัน ต่อไปบรรทัดต่อไปสิ่งที่โจทย์ถาม ถ้าคนงานสามคนจะต้องขุดบ่อเสร็จเท่าไหร่ อ่า ต่อไป คูณค่ะ อ่ะ นำเลขที่ได้นะคะ แปดส่วนสาม มาคูณกับสาม ตัดกัน สาม ตัดสาม ได้ แปด วันนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ แปด วัน อ่ะ อันนี้นะคะ ในกรณีที่ ข้อนี้มันเป็นส่วนกลับ ถ้านักเรียนใช้วิธีหารแล้วค่อยคูณเหมือนเดิม ต้องเอาตัวหน้านะคะ หารตัวหลังแบบนี้ แล้วคูณเหมือนเดิมแบบนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้วิธีแบบที่ครูบอกตอนแรกนะคะ ก็คือ คูณก่อนแล้วค่อยหาร ดังนั้นจะเป็นถ้าใช้วิธีแบบที่ครูสอนตอนแรกก็ได้เหมือนกันค่ะ คนนะคนงานหนึ่งคนขุดบ่อเสร็จ ในตรงนี้อาจเขียนเป็น หนึ่ง เอ้ยขอโทษค่ะ สาม คูณแปด นะคะ ได้แล้วก็ ค่อยมา ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ จากนั้น บรรทัดต่อไป คนงานสามคนขุดบ่อเสร็จ ภายในกี่วันค่อยเอา ยี่สิบสี่ ตั้งแล้วหารด้วย สาม ก็จะได้คำตอบเท่าไหร่คะ เท่ากับแปดเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเขียนได้สองแบบนะคะ แล้วแต่นักเรียนสะดวกเลย ข้อสุดท้ายข้อหก พ่อค้าขายข้าวหลามสองกระบอก ราคาเจ็ดสิบบาท ถ้าซื้อข้าวหลามห้ากระบอกต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ ข้าวหลาม เพิ่มขึ้นจากสองกระบอกเป็นห้ากระบอก แสดงว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น ดังนั้นข้อนี้ก็ต้อง หารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ สิ่งที่โจทย์ถาม คือจำนวนเงินไว้ด้านขวามือ ลอกโจทย์เลยค่ะ พ่อค้าขายข้าวหลามสองกระบอก ราคาเจ็ดสิบบาท บรรทัดที่สองทำไงคะ เทียบเป็นหนึ่งกระบอก นะคะ ข้าวหลามหนึ่งกระบอก ราคา ให้นำตัวหลังมาหารตัวหน้าเหมือนเดิม เจ็ดสิบหารสองเท่ากับ สามสิบห้าบาท บรรทัดต่อไปให้ นำสิ่งที่โจทย์ถามมาใส่นะคะ ข้าวหลามห้ากระบอกต้องจ่ายเงิน ข้าวหลามห้ากระบอกต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะ ราคา สามสิบห้า คูณด้วย ห้านั่นเอง เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท จดลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อ่ะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ โจทย์บัญญัติไตรยางศ์คือโจทย์เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ วิธีคิดคือ ให้ถ้าถ้ามีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น อีกสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นเหมือนกัน หรือสิ่งหนึ่งลดลง อีกสิ่งหนึ่งลดลงเหมือนกัน วิธีคิดเราก็จะนำเลขมาหารก่อนแล้วค่อยคูณนะคะ โดยเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามไว้ด้านขวามือ แต่ถ้าเกิดโจทย์มีสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้น สิ่งหนึ่งลดลง เราจะคูณก่อนแล้วค่อยนำมาหารนะคะ อ่านักเรียนลองทำแบบฝึกหัดแล้วทบทวน ให้เข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ